เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น โล เดินทางเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ ราคาดีมาก เบาะหนังแท้ครับ ปรับไฟฟ้าสีน้ำตาลเบาะสวยมากครับ นี่คือสภาพภายในเดิมๆครับ สวยมากๆ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆครับ อยู่ครบทุกชิ้นเดิมจากโรงงาน อี สามห้าศูนย์ อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น โล ราคาวันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ มาชมกันครับ เดินทางเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ ราคาดีมาก มาดูโครงสร้างครับ บอดี้ตัวถังห้องเครื่องเดิมๆ รถยังไม่ทันล้างครับ น็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยขยับ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซิลกาวเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานทุกจุดมอกอยู่ครบเดิมๆจากโรงงานมาดูด้านหน้า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์มีให้รอบคัน ล้อแม็กอัลลอย อาร์ สิบเก้า ของ เอ เอ็ม จี ครับ สวยมากๆครับตัวนี้กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ครับ ไปดูภายในกันเบาะหนังแท้ครับ ปรับไฟฟ้าสีน้ำตาลเบาะสวยมากครับพวงมาลัยมัลติเกียร์ paddle shift เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โล จอ navi แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าปุ่ม push start กระจกออโต้ central lock พับข้างเซ็ตเบาะมีให้ครบมาดูที่เบาะด้านหลังครับ นี่คือสภาพภายในเดิมๆครับ สวยมากๆ เบาะไม่มีริ้วรอย ไม่มีฉีกไม่มีขาดครับ มาต่อที่ด้านท้าย เซ็นเซอร์มีให้รอบคันครับ เปิดท้ายขึ้นมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายครับ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆครับ อยู่ครบทุกชิ้นเดิมจากโรงงาน ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าครับ ราคาเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ยังไม่พอ รถคันนี้เรารับประกันซ่อมศูนย์อีก สอง ปี เจ็ดหมื่น โล Panda Speed ศรีนครินทร์